ถึงแล้วครับช่องเย็น ยนภูผาท้าสายลม ชมสายหมอกอุทยานแห่งชาติแม่วงครับผม บรรยากาศ เที่ยวช่องเย็นครับผม เทือกเขาแม่วง สุดยอดเลยครับ มาสุดทางแล้วครับไปต่อไม่ได้
ขี่รถแรงเหี้ยรถมันขึ้นเขาไม่ส่งรถขึ้นมาให้จูงขึ้นมาเหรอ
บรรยากาศ จุด0 กิโลครับช่องเย็น บรรยากาศ ก็มีเพื่อนๆมอเตอร์ไซค์มาเยอะเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวเดินชมรอบๆคนที่เขามี รถบ้านครับ นอนหลับสบายเลยเนี่ย นี่ครับขุนแผนนั่ง สมุทรสาคร เวฟ110นี่ครับตัวแรง ตัวแรงครับ การ บรรยากาศ ครับผม ขุนแผนมาถึงช่องเย็นแล้วครับ บรรยากาศ อากาศ เย็นมากเลยนะ19 โมงกว่า 10 โมงก็นี่ครับเย็น เดี๋ยวขุนแผนจะพาเดินชมรอบๆนะครับจุดกลางเต็นท์ของช่องลมเขานะครับ ครับผมเดี๋ยวขุนแผนจะพาเดินชมรอบๆนะครับ ถนนสุดแค่นี้นะครับช่องเย็น รถมาจอดเพียบเลย นี่แหละครับเพื่อนๆใครจะมานอน ช่องเย็นนะครับ มีกางเต็นท์ เต็นท์ส่วนตัวเต็นท์ อุทยานก็มีนะครับ ค่าเช่าเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะไม่ได้ถามเขา มี รถ มาเก็บขยะข้างบนด้วยนะครับเนี่ย นี่ครับเขามานอนทั้งคืนเขากำลังจะกลับกัน ถนนสุดแค่นี้นะครับเนี่ย มีไม้กั้น ไปต่อไม่ได้ ถ้าไปต่อได้ก็จะไปทะลุอุ้มผางนะครับ แต่เขาว่าถ้าไปสุดนี่ผืนป่าตะวันตกมันจะขาดจากกัน เขาก็เลยให้สุดแค่นี้ครับ แต่มันมี ถนนคนเดินนะครับ ใครจะเดินไปอุ้มผาง โอ้ยตรงนี้ ตรงนี้สูงมากเลยครับ บรรยากาศ มาได้สุดแค่นี้นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ทางเดินธรรมชาตินะครับ ที่เดินไปถึงไหนก็ไม่รู้นะเนี่ย เดินไปถึงผาสวรรค์เนี่ยมั้งเนี่ย นี่ครับ โอ้ เขา เอาน้ำมาใส่ ให้สัตว์ป่ามากินนะครับเพื่อนๆดูดิเนี่ย มีเมล็ดข้าวเมล็ดอาหารด้วย จะเดินไปถึงไหนไม่รู้เนี่ย ดูนะครับ ตรงนี้น้ำมันเซาะ น้ำมันเซาะพัง ขุนแผนก็ไปแค่นี้แหละครับกลัว ประมาณนี้แหละครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ทางไป <laughs> อุ้มผางนะครับ <laughs> ทางเดินธรรมชาติ <laughs> ขุนแผนจะกล้าเดินไหม <laughs> ขุนแผนจะกล้าเดินไหม นี่นะครับ ต้นอะไรเนี่ย มีเถาวัลย์ ถ้าไปเจอ เอ้ยน่ากลัวว่ะ เพื่อนๆน่ากลัวเลย จะเดินไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย ตรงนี้ก็มีที่พักนะครับ มีโต๊ะมีหลังคา3โต๊ะ มีลาน นั่งเล่นครับ ในอุทยานก็จะมีห้องน้ำครับห้องน้ำชายหญิง ก็กว้างขวางอยู่นะครับ ดูนะครับเพื่อนๆมีห้องน้ำชายหญิง แล้วก็มี จุด ล้างจานครับ สะดวกสบายครับ ใครที่จะมากางเต็นท์นอนที่นี่นะครับจะมองเห็นเทือกเขานะเพื่อนๆดู <laughs> มีห้องน้ำอยู่สองที่นะครับ มี ถังขยะมีอะไร ตรงนี้เขาก็เพิ่งจะเก็บเต็นท์นะครับเขามาตั้งแต่เมื่อคืนนะ น่าจะนอนค้างคืน ตอนนี้ก็เป็นปีใหม่นะครับวันที่31เดือนธันวาคม66บรรยากาศทั่วๆไปนะครับ นี่ครับเพื่อนๆมี ทำทางเดิน มีทางเดิน <laughs> มีเต็นท์ ก็ทำเหมือนหมู่บ้านเลย ก็มีที่นั่ง เซลฟี่ <laughs> เนี่ยขุนแผนมาคนเดียวไม่มีคนถ่ายรูปให้นะเนี่ย ถ่ายวิดีโออย่างเดียวนะครับ นี่ครับเพื่อนๆมองเห็นเทือกเขา ช่องเย็นนะครับ โอ้ ถ้าเดินข้าม นี่แหละครับเพื่อนๆ เต็นท์อุทยานว่างนะครับ ใครจะจองใครจะเข้ามานอน ได้นะครับ ตรงนี้นะสวยมากเลยเพื่อนๆ ไม่มีไม้กันสั่นก็จะสั่นๆหน่อยนะครับ จุดกลางเต็นท์ช่องลม นี่ครับเพื่อนๆลานกลางเต็นท์ช่องเย็น ก็จะประมาณนี้แหละครับ ตรงนี้ก็จะมีโต๊ะนั่งเล่น ชิลๆอากาศก็เย็นๆนะครับ ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์มา หนาวมากเลย ถ้ามีเสื้อหนังก็จะดีนะครับ
มาแจ้งประชาสัมพันธ์นักท่องเที่ยวที่ลงทะเบียนไปกลับนะครับ
นี่ครับ
ตอนนี้มีเวลาอยู่เที่ยวอยู่บริเวณนี้ ถ้าจะลงในรอบต่อไป 45 นาทีโดยประมาณนะครับ ที่จะขึ้นจุดชมวิวภูสวรรค์
เจ้าหน้าที่กำลัง
ช่วยกำกับเรื่องเวลานะครับ
ประกาศ
เวลาลงรอบต่อไป 11 โมงถึงช่วงเที่ยงเท่านั้นนะครับ ถ้าพลาดรอบนี้ไปแล้วต้องลงบ่าย 3ถึง 4 โมงเย็นนะครับ ส่วนท่านที่พักแรมแนะนำว่าเป็นช่วงเย็นหรือว่าช่วงเช้า แต่ถ้าเป็นพรุ่งนี้เช้ายังคงเวลาขึ้นเวลาลงเช่นกันนะครับ
ตัวนี้ก็มีห้องน้ำเลยนะครับเพื่อน
จะเอาอะไร
ผู้พิชิตภูสวรรค์ยินดีต้อนรับจังหวัดกำแพงเพชรครับผม
เอาไปยืนเนี่ยค่ะให้โอเคยืนเลยโอเคยืน เอาหันหน้ามา
โอ
ถ่ายรูปก่อนนี่ไงมาถ่ายรูปก่อน
้ ถ่ายรูปก่อนรูปรอ
เอาหนึ่งสองสามโอเคเอาหยิบรูปนะอายุหวาน
<laughs> นี่ครับเพื่อนๆ
หนึ่งสองสามโอเค มานี่ก่อนเลย โอเคเดี๋ยวพาเดินไป เออเดี๋ยวพาเดินไป เอาไม่อายเขานะเขาเดินกันนะ
นี่แหละครับเพื่อนๆ ผู้พิชิตภูสวรรค์ครับ เดี๋ยวจะเดินไปสักหน่อยนึงคงไปไม่ถึงหรอก ทางไป ภูสวรรค์นะครับเพื่อนๆรถยนต์ไม่สามารถไปได้ ก็ต้องเดินไปอย่างเดียว ดูสิว่า ไปถึงไกลไหม
หนูไปไม่ถึงค่ะพี่มันไกลมากเลย
<laughs>
เห็นไหม
โอ้โหทำไมมันชันอย่างนี้ โหเพื่อนๆดูนี่เนี่ย ทางไปภูสวรรค์ โหคนทั่วไปจะไปถึงสวรรค์เปล่าวะเนี่ย <laughs> บรรยากาศ เอาสักสองขั้นก็พอนะครับ คงจะไปไม่ถึง โอ้โห ผู้พิชิตภูสวรรค์ โอ้มันโหดขนาดนี้เลยเหรอ คอตั้งบ่าเลยนะครับ โอ้ คอตั้งบ่าเลยครับ <laughs> คงจะแค่นี้แหละครับไปไม่ไหวแล้วครับ ข้างบนจะมีบันไดไปจนถึงหรือเปล่า ไม่ถึง11 โมงอะ
ครับลงไปเที่ยงไม่ได้ก็ลงบ่ายหนึ่ง ลงบ่ายสาม
โหมันชันมากเลยคอตั้งบ่าเลยเนี่ย คุณแผน เดินไปไม่ไหวหรอกครับ ชันเหลือเกิน
ไม่น่าทันลงไม่ทัน ไปแล้วแต่มึงไป
ลุย ลุย ลุยเลย
ใช่ก็แบบถ่ายรูป
สุดยอดเลยครับผมก็ประมาณนี้แหละครับ